ออกรถคอกรัวเพลาลอยวันนี้นะลุ้นรับทันทีทองคำมูลค่าวันหนึ่งแสนบาทนะกับรถทำงานทำเงินเดี๋ยวแป๊บมารีวิววันนี้มีทั้ง Isuzu D-Max นะเครื่อง สามพัน ปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ Toyota Revo นะ สองจุดแปด ตัว J Plus ปี สองพันสิบเก้า ตกแต่งมาให้เหมือนกันเลยนะล้อหน้ามีทั้งล้อ ที อี สามสิบเจ็ด แล้วก็ล้อแม็กเวลนะในส่วนของด้านล่างล้อล่างของเราเป็นล้อกระทะผ้าเพลาลอยรองรับน้ำหนักได้ห้าตันจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยเสริมแนบมีในส่วนของโช้คควายคูนะซ่าแรกตรงเต็มมีมาให้ครบแถมดามกระบะหลังมาให้ด้วยมาพร้อมกับคอกรัวความสูงหนึ่งเมตรแปดจดทะเบียนลงเล่มมาให้ด้วยเรียบร้อยใครอยากได้รีบมาจับจองกันแบบเลยนะสองคันนี้นะรีบโทรมาที่เบอร์ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด หกเก้าเก้าเก้านะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องแป๊บกันเดี๋ยวน้องแป๊บจะมารีวิวคันอื่นๆชอบคันไหนสาวกดีแม็กก็รีบมาจัดหรือใครเป็นขวัญใจโตโยนะต้องรีบมาจองกันนะแป๊บวันนี้น้องแป๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย